ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึก สบาย ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินให้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ร่างกายต้องสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ใจเรานิ่งอย่างเดียว ไม่ให้ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆเกลี้ยงเกลี้ยงใสๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ เราให้เวลากับตรงนี้สักสองนาที ในการปรับ ความสบาย ทั้งการปิดเปลือกตา การผ่อนคลายร่างกาย การทำใจให้ใสๆเกลี้ยงเกลี้ยง อย่ามองข้ามเรื่องนี้ไปนะจ๊ะ เราจะได้ไม่เสียเวลา ในการหาจุดสบายให้เจอ จุดสบายจะได้เมื่อ เราผ่อนคลายทุกส่วนดังกล่าวนั้น และเวลาหาจุดสบายได้ ก็เป็นสัญญาณว่า เรา จะต้องสมหวังในการเข้าถึงธรรมอย่างแน่นอน จุดสบายคือจุดที่ เรามีความรู้สึก พึงพอใจ แล้วก็ชอบอยู่กับอารมณ์อย่างนี้ ไปนานๆนานแค่ไหนก็ได้ แม้จะไม่มีอะไรมาให้ดูเนี่ย แต่ก็อยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆ เพราะมันสบายทั้งกายและใจนะจ๊ะ นี่คือสัญญาณความสมปรารถนาของเรา มันเกิดขึ้นแล้ว สบายตรงไหน เราก็เอาตรงนั้นไปก่อน ตั้งแต่ไกลตัว ใกล้ตัว กระทั่งถึงกลางตัว หาจุดสบายตรงไหนให้เจอ หรือจะยึดถือเอาฐานทางเดินของใจนะ ตั้งแต่ปากช่องจมูก ตรงนี้สบายไหม หัวตา กลางคักศีรษะ เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก กลางท้องเราในระดับ สะดือ กระทั่งเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ทั้งเจ็ดฐานเนี่ย เราสบายฐานไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อน คือใจของเราไปอยู่ที่ตรงนั้น แต่เป้าหมายของเราจะไปที่ฐานที่เจ็ด ให้อยู่ตรงนี้เนี่ย ด้วยความพึงพอใจ เราชอบเราสบาย อารมณ์เราแจ่มใส จะนึกนิมิตก็ง่าย หรือไม่นึกอะไรเลยเราก็ชอบ จุดสบายจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ สบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน แล้วก็ทำซ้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 ำ ให้สติกับสบายเนี่ยมันไปด้วยกัน อย่างสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวพอถูกส่วนมันก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเองเลย ความสุขก็จะได้ช่องเข้ามา ความบริสุทธิ์ ก็ได้ช่อง พอใจเรามันสบายกายสบาย แสงสว่าง ก็ได้ช่อง ธรรมะก็ได้ช่อง บุญก็ได้ช่องเข้ามาได้อย่างง่ายๆตรงที่เราสบายทั้งกายและใจตรงนี้นะจ๊ะ ตรงฐานไหนก่อนก็ได้เนี่ย แล้วก็ฝึกทำซ้ำซ้ำซ้ำให้คล่องให้ชำนาญ แล้วก็หมั่นสังเกตว่าที่เราทำได้สบายอย่างนี้เนี่ย เราทำอย่างไร หรือวันนี้ไม่ค่อยสบายเพราะอะไร เราไปกดใจเราเราหรือเปล่าไปกดไปเน้นไปเค้นไปแช่ กดใจเค้นภาพ เน้นให้ชัดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็แช่ไว้ตรงนั้น จนกระทั่งมันไม่ไปไหนต่อ หรือไปไหนต่อไม่ได้อย่างนั้น ความสุขก็ไม่มี แม้เห็นภาพภายใน นี่คือข้อสังเกตเรานะจ๊ะ แล้วก็ปรับ ปรับไปสู่จุดสบายให้ได้ แต่วันไหนสบายแล้วก็ให้สังเกตดู ก่อนนั่งเรานึกถึงเรื่องบุญเรื่องธรรมะ หรือเรื่องอะไรต่างๆหรือนิมิตที่เรานึก จนกระทั่งเราทำให้เราอารมณ์สบายอารมณ์ดี ทำให้การ นั่งง่าย ก็ให้สังเกต สังเกตอย่างนี้ทุกวัน ทำให้สม่ำเสมอ ทำทุกอริยาบถ แบบไม่มีรอบ จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน แล้วก็ตรึกตรงจุดที่สบายไปเรื่อยๆ หรือจะฝึกวางใจไว้ที่กลางกายฐานที่เจ็ดเลยก็ได้ ถ้าเราทำซ้ำๆอย่างนี้เนี่ย มีสติสบายสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกต ไม่ช้า ความสมหวังก็จะบังเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราจะพบวิธีการของตัวเรา ว่าเราต้องทำอย่างนี้แบบนี้ ใจถึงจะมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้อย่างง่ายๆ แสงสว่างเกิดง่าย ความสุขเกิดง่าย ความบริสุทธิ์ของกายและใจเกิดง่าย ภาพภายในเกิดง่ายเกิดเอง เช่นเป็นดวงใสๆ เห็นตัวเราเองบ้าง เห็นองค์พระบ้าง ถ้าเรารักการปฏิบัติธรรม รักที่จะเข้าถึงธรรม ก็ต้องทำอย่างนี้นะจ๊ะ ทำทุกอิริยาบถเลย นั่งนอนยืนเดิน ทุกกิจวัตรกิจกรรมของเรา จะเป็นเขตนอกเขตในเนี่ย ก็สามารถทำอย่างนี้ได้ และต้องทำด้วย ถ้าเราปรารถนาที่จะเข้าถึงธรรม ไม่มีอะไรจะวิเศษไปกว่าการเข้าถึงธรรม ชีวิตจะสมบูรณ์ได้เมื่อใจหยุดนิ่ง ทุกสรรพชีวิต สิ่งที่ปรารถนาคือความสุข ดังพุทธพจน์ที่ว่าสุขกามานิภูตานิ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ต้องการมีความสุขทั้งสิ้น เราก็เช่นเดียวกัน แต่ความสุขที่แท้จริงนั้นน่ะ มันมีที่เดียว คือที่ที่ใจหยุดใจนิ่ง นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็ทรงตรัสอย่างนี้ ไม่ว่าจะอยู่โลกนี้โลกอื่นตลอดแสนโกฏจักรวาลนันตจักรวาล ก็ประโยคเดียวกันความหมายเดียวกัน จะเป็นภาคโปรดภาคปราบ พระเดชคุณหลวงปู่ ท่านก็กล่าวอย่างนี้ สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี คือถ้าเราอยากจะได้เจอความสุขที่แท้จริงที่เรายอมรับว่านี่คือความสุข ต้องหยุดกับนิ่ง ฝึกใจให้กลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน ให้กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกัน วันใดที่กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกันได้ใจอยู่กับตัว หยุดนิ่งอยู่ภายในกลางกาย เราก็จะพบความสุขที่แท้จริง แต่ถ้าใจไม่หยุดไม่หยุดนิ่ง แถมวิ่งไม่หยุดยั้ง สิ่งที่เจอก็คือแค่ความเพลิน ซึ่งเราเข้าใจก็เป็นความสุข ไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานที่ไหนไปต่างประเทศไป โลกหรือจักรวาลไหนก็ตามเนี่ย ถ้าใจไม่หยุดไม่นิ่งก็ไม่เจอความสุข อยู่ที่ไหนก็ไม่เจอความสุข ไปไหนมันก็ไม่เจอความสุข เจอแค่ความเพลิน และก็ความเพลีย กลับมาถึงก็ผล็อยหลับไปเลย เพราะฉะนั้นชีวิตมีอยู่แค่ตรงนี้แหละ นัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี หยุดนิ่งเป็นบรมสุขอย่างยิ่ง แม้การมาเกิดขึ้นเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองโลกทั้งสี่ทวีปทั้งสี่ มีรัตนเจ็ด สมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ทั้งหลายอำนาจวาสนา แต่ละชีวิตสุดท้าย ก็ต้องออกบวช เพื่อแสวงหาความสุขที่แท้จริง เพราะความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองทวีปทั้งสี่ ให้ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ ก็ต้องออกบวช จะเป็นพระราชา สมสมบูรณ์ไปด้วย พระราชอำนาจ ราชสมบัติและต่างๆก็ไม่เจอความสุข เหมือนอย่างพระมหากัปปินะ ตอนเป็นพระราชาไม่อาจจะกล่าวคำว่า สุขจริงหนอสุขจังเลย จนกระทั่ง ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง วิ่งเข้าวัดมาบวช บวชแล้วฝึกตนตอนนี้ว่าเป็นตบะ เป็นพระแท้ใจหยุดนิ่งได้ หยุดนิ่งได้ก็เข้าถึงธรรม เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ลงเสด็จไปตรงไหนเดินตรงไหน ถึงลำพึงออกมาเลย สุขจังเลย สุขจริงหนอ เพราะฉะนั้นชีวิตนี่ ในการเกิดมาแต่ละชาตินี่ ต้องฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ได้ นี่คือเป้าหมายอันสูงสุด นอกเหนือจากการทำทานรักษาศีล ก็ต้องฝึกใจให้หยุดนิ่ง ในการเจริญสมาธิดังกล่าว เพราะฉะนั้น เราอย่าขาดในการทำสิ่งนี้ในทุกๆวัน ชีวิตของเรา ถึงจะได้สมบูรณ์สมความปรารถนา